ขอกราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะ บ่ว่าสิภายในประเทศหรือต่างประเทศเนาะ ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีเด้อเนาะ โอเค แม่น้องปามี่ก็ได้มาหาสาวโสดรุ่นใหญ่อีก อีกอีกคนหนึ่งเนาะพี่น้อง เพราะว่าแม่น้องปามี่ก็ยังบ่รู้จักชื่อเสียงเรียงนามเอื้อยเพิ่นเนาะ แม่น้องปามี่ก็ได้ยินข่าวว่าเพิ่นก็เปิดใจประมาณนี้แหละเนาะพ่อแม่พี่น้อง โอเคเนาะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่น้องปามี่ให้เป็นกำลังใจให้แม่น้องปามี่แหน่เด้อเนาะพี่น้อง ก็แม่น้องปามี่ก็ขอขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทั้งหลายที่ติดตามรับชมแม่น้องปามี่มาโดยตลอดเนาะ โอเคบ่เว้าหลายยายห่างเนาะพ่อแม่พี่น้อง เข้าไปหาเอื้อยเพิ่นเลยเนาะ
สบายดีสบายดี
สบายดีเอื้อย
อ่าชื่อของเพิ่นทางเราก็ยังบ่รู้เนาะ
เออ
โดย
ชื่อว่าจั่งใดน้อ
ชื่อว่าราตรี
เอื้อยราตรีเนาะ
ราตรี
แม่น
ชื่อเพิ่นก็ม่วนเดะ
ชื่อม่วนเนาะราตรี
ชื่อราตรี
โดยโดยเนาะ
โดย
อ่า เป็น อ่า ขออนุญาตถามเนาะ เป็นแม่ร้างบ่หรือว่าสาวโสดหรือว่าจั่งใดน้อ
เป็นแม่หม้ายเนาะผัวเสีย
หือ เป็นแม่หม้ายบ่
ตามเป็นแม่หม้ายผัวตาย
อ๋อ
แม่หม้าย
แม่หม้ายเนาะ แม่หม้ายผัวตาย อ่า ผัวเสีย
แม่น
เพิ่นเสียไปแต่โดนแล้วบ่
เสียได้เก้าปีแล้วผัวเสีย
เก้าปีแล้ว
อืมโดนแล้วเดะเนาะ
ได้เก้าปีแล้ว
โดนแล้ว มีลูกนำกันอยู่บ่
มีลูกนำกันสองคน
สองคน
แม่น
ใหญ่แล้วบ่
ผู้หนึ่งก็อายุสิบหกปี ผู้น้อยสิบสี่ผู้น้อยก็เสียแล้วผู้น้อย
หือ ผู้น้อย
ยังแต่ผู้น้อยเสียแล้วยังแต่ผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่อายุเท่าใด
อายุสิบหกปีผู้ใหญ่
โอ้ เป็นบ่าวแล้วเนาะ
ผู้หญิงเบิดเลยบ่
ผู้ชาย
ผู้ชายเบิด
แม่นเป็นผู้ชาย
อ๋อ ผู้น้อยอายุสิบสี่ปีเสียแล้ว เพิ่นเป็นหยังเนาะคือเสีย
เพิ่นเป็นโรคกะทันหันเป็นกะทันหันนี่ลูกชายผู้หล้า
เป็นกะทันหันแบบว่าอาการของโรคก็บ่รู้เลยบ่
บ่รู้เลย
จักมื้อน่ะเป็นแบบ
เป็นมื้อเดียวนะก็ไปโรงหมอ
อ้าว
เป็นกะทันหัน
คือไวปานนั้นแท้เนาะ
อั่น แม่ ไอ้ เพิ่นนี่อายุจักปีเนาะ
สี่สิบห้าปี
สี่สิบห้าอ๋อ
อ๋อ ทางเอื้อยเรานี่อายุได้สี่สิบห้าปีบ่
แม่น
อ๋
อ๋อ
สี่สิบห้าปี
อ
เวลาตีเนาะ
แม่น
เอื้อยราตรีอายุสี่สิบห้าปีเพิ่นก็เนาะ
ก็ของ ตอนนี้ก็ทาง
อืม
เป็นสาวใหญ่
ครอบครัวน่ะ อยู่กันจักคน
ตอนนี้ก็อยู่ในครอบครัวนี่ก็เนาะอยู่ในเรือนครอบครัวนี่ก็อยู่กับลูกนี่แหละ
อยู่กับลูกแล้วก็
กับแม่เฒ่าพ่อเฒ่าอยู่ในเรือน
อ๋อ กับลูก อ่า สิบหกปีเพิ่นก็ยังเข้าโรงเรียนอยู่
บ่ได้เรียนไปเฮ็ดเวียก
ออกไปเฮ็ดเวียกแล้วบ่
แม่น
อ๋อ โดย โดย เพิ่นไปเฮ็ดเวียกหยังคะ
เวียกขายน้ำก้อนนำเขาเจ้า
โอ้โรงงานน้ำก้อนน้ำแข็งน่ะเนาะ
แม่นแม่นงานน้ำก้อนน้ำแข็ง
เพิ่นไปเฮ็ดแต่โดนแล้วเนาะ
เฮ็ดได้ประมาณห้าเดือนนี่แหละ
แต่ว่าแต่ก่อนเพิ่นก็เรียนบ่หรือว่าหากะออก
เรียนแต่ก่อนเรียน
หากออกปีนี้บ่
แล้วก็ออก
จบมเจ็ดบ่หรือว่า
บ่ได้จบก็ญ้อนว่าแบบว่าบ่มีบ่หยังส่งนี่แหละบ่มีแนวส่งเสริมให้เรียนนี่แหละแล้วก็เลยออก
อ๋อ โดย อืมโดยโดยเรียนฮอดมหยังซะเอ่ย
อืม ฮอดแต่มสอง
โอ้โดยโดย
อืม
ก็คือว่าตอนนี้นะเพิ่นไปอ่าออกโรงเรียน
ออกโรงเรียนแล้ว
ไปหาเฮ็ดเวียกเนาะเพิ่นให้เดือนเท่าใดเด้
ไปหาเฮ็ดเวียก เพิ่นให้เดือนล้านสาม
โอ้ก็โอเคอยู่เนาะ
โดย
อืม
เพราะว่าอยู่บ้านเราก็มันก็สิมีแต่หลักล้านเท่านี้แหละเนาะ
แม่นแม่นแม่นอยู่บ้านเรามีแต่รักส่ำนั้นแหละบ้านเรา
เงินเดือน โดยก็อยู่แถวใกล้นี่บ่เพิ่นอยู่
อยู่ใกล้นี่แหละปั๊มน้ำมันอยู่ใกล้นี่
อืมโดยโดยก็ไคอยู่เนาะเราจั่งเห็นหน้าเห็นตากันเลิกงานมามาอยู่นำกันนะ
อันนั้นแหละยังว่าอยู่ แม่น
เฮ็ดอยู่ในบ้านเราเองเนาะ
โดยแม่น
ก็ ไปง่ายมาง่ายสะดวกการที่ว่าอยู่กับครอบครัวประมาณนี้เนาะ
แม่น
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 ก็คือมื้อนี้ทางเอื้อยนี่พากันได้กินข้าวกินน้ำแล้วบ่
เออกินแล้ว
กินแล้วเนาะ
เออ
ได้หยังน้ออาหารเช้ากิน
กินแล้ว กินแล้วบ่มีหยังมีจีหนัง
กินหนังเค็ม
จำแจ่วหนังเค็มจำแจ่ว
โดย โอเคเนาะ
โดย
จ้ะ
เราก็มาเข้าเรื่องกันเลยเนาะสาวสาย
อ่า
แม่น
ว่าในการที่ว่ามามื้อนี้ก็เอื้อยเพิ่นว่าเปิดใจเนาะ
อืม
เปิดใจหาคนคุย
โสดมาหลายปีแล้วก็คือสิเหงาเนาะ
ประมาณนี้เนาะ
เหงาโสดมาหลายปีแล้วก็เหงา
เปิดใจหาคนคุยเนาะเอื้อยหาคนคุยบ่หรือว่าหาคู่แท้เลย
โดย
หาคู่แท้เลยแหละ
หาคู่แท้เลยเนาะ
คันมีก็
คันมีผู้จริงจังจริงใจก็อยาก
อืม
อยากได้คู่แท้พู้นแหล้วเนาะเอื้อยเนาะ
แม่นอยากได้คู่แท้คันมีผู้จริงใจก็
โดย โดย
โดยอ่าเปิดใจนี่แบบว่าเอื้อยทางเอื้อยนี่มีแบบจำกัดอายุบ่หรือว่าจำกัดประเทศนั้นประเทศนี้บ่
ก็บ่ได้จำกัดนะอายุบ่ได้จำกัดดอกอายุ
อายุน่ะประมาณจักห้าสิบลงมาบ่หรือว่าหกสิบก็ได้
หกสิบก็ได้
หกสิบก็ได้เนาะ
แม่น
หกสิบลงมาประมาณ
หกสิบลงมา
ประมาณสี่สิบห้าส่ำเจ้าเนาะ
สี่สิบปลายแม่นสี่สิบห้าแหละ
อ๋อ
เจ็ดสิบก็ยังได้บ่เอื้อยหรือว่าจั่งใด
ประมาณนี้แหละ
เจ็ดสิบก็ได้
เจ็ดสิบ
สมมุติว่ามีคน <laughs> ประมาณเจ็ดสิบแบบนี้นะ
อ่า
มีได้ เอฟ ซี บางคนก็มี
เออ
แต่ว่าคนอ่าอยู่เว้าง่ายๆก็ทางต่างประเทศเนาะผู้เพิ่นแบบว่าบ่ได้ทุกเวียกหยังอายุสิหลายแต่
ได้ เจ็ดสิบก็มีแต่ว่า แม่น
เออ
เพิ่นก็ยังบ่ทันได้
แม่นแต่เพิ่นก็ยังบ่เฒ่าใด
แม่นเพราะว่าเพิ่น
เจ็ดสิบก็ยังบ่เฒ่าแบบอยู่ต่างประเทศประมาณนี้
เพราะว่าเพิ่นบ่ได้เฮ็ดเวียกคือเราหั้นเด้
อืม
โดย
ได้หับได้เจ็ดสิบก็ได้เจ็ด
ได้เบิ
ก็
สิบลงมา
ดเนาะ
ถ้าเว้าถึงว่าเจ็ดสิบก็
หาสี่สิบห้าขึ้นไปเนาะ
เห็นหน้าเห็นหนวดกันเนาะเอื้อยเนาะ แบบว่า
แม่น
อื้อ แบบเราก็ต้องเห็นกันก่อนประมาณนี้
แม่น
แม่นแม่น
อายุหลายก็ต้องเห็นหน้าเห็นหนวดกันก่อนถึงจะ
ก็คือเราเว้า
จะตกลงปลงใจกันได้
ก็คือทางเอื้อยเพิ่นว่ารับได้ก็ก็คือว่าเปิดโอกาสให้คุยก่อนเนาะบ่แม่นสิว่า
แม่นแม่น
รับได้เบิดอายุส่ำนี้แล้วมาแล้วคือว่าสิเอากันโลดบ่แม่นเนาะเราต้อง
ก็เป็นไปบ่ได้อีกเนาะพี่น้อง
แม่นเราต้องแบบ อายุให้โอกาสเนาะ ขั้นตอนแรกก็คือว่าเอื้อยเพิ่นให้โอกาสคุย แล้วก็คุยกันถูกใจจั่งว่ากันอีกเทื่อหนึ่งเนาะ
แม่นคุยกันไปก่อน
โดย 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 บ่แม่นสิว่ารับอายุส่ำนั้นแหละ มาหาเพิ่นเพิ่นต้องเอาเลยบ่แม่นเดะเนาะ <laughs>
บ่แม่นเนาะ ให้คุยกันไปคุยกันเจ็ดสิบกว่า
โดย พ่อร้างพ่อหม้ายคือกันก็ได้บ่
ได้
ได้เบิดเนาะ
ได้หมดมากหมาย
อ๋อโดย
แต่ว่าเป็นคนทางใดก็ได้บ่เอื้อย
ได้ได้เป็นคนทางใดก็
หนุ่มไทยหนุ่มลาวหนุ่มหนุ่มต่างประเทศได้เบิดเนาะ
ได้หมด
บ่มี
โอเค
ได้หมด
จำกัดเนาะ
เอื้อยเพิ่นก็คบได้เบิดเนาะ
บ่ อืม
โดย อันนี้ก็สิเป็นเรือนของเอื้อยเลยบ่
แม่นแม่นนี่นี่แหละ
หลังนี้บ่
หลังตัวนี้แหละนี่
อืม
อ๋อ
อยู่คนเดียวนอนคนเดียวบ่
ตัวนี้แหละ แม่นแม่นแม่น
โอ
อยู่ค้นเดียว
อ่าลูกชายเดะสะนอนในนี้คือกันบ่
อืม ลูก
บางมือมันก็นอนอยู่ข้างนอกมันก็นอนนำแม่เฒ่า
ลูก บางมื้อก็นอนนำลูกชายอยู่ในนี่แหละมื้อก็ไปเรือนแม่เฒ่า
อ๋อ อันนั้นเรือนของแม่เฒ่าบ่
โดย
แม่นเรือนแม่เฒ่านะ
หรือว่าเรือนแม่เจ้าเนาะ
แม่นแม่นเรือนแม่เฒ่าเรือน
อ่า การที่ อ่า เอื้อยเปิดใจเนาะก็คือว่า เปิดใจหาคนคุย แล้วก็จิใจจริงแท้ก็อยากได้คู่ชีวิตแล้วเนาะ เพราะว่าเราก็มาอยู่ถึงจุดนี้แล้วเนาะ
แม่นแม่น แม่นแม่น
โดย อ่า คือเอื้อยนี่ก็มีช่องทางการติดต่อให้อยู่บ่ คือว่า
ช่อง
มีเฟซมี LINE ประมาณนี้มี
มีมีเฟซมี LINE อยู่
LINE ก็เล่นบ่
บ่มีแต่แอปกับอันเพจนั่นแหละ
อ๋อ
LINE บ่ได้เล่นบ่ได้ตั้ง
โดย
LINE เลย
โดยโดย อ่า
บ่ได้ตั้ง LINE
ขออนุญาตถามอีกเทื่อหนึ่งเนาะ ก็คือทางเอื้อยนี่ อ่า คุมื้อนี้นี่เฮ็ดอาชีพหยังเอ่ย
มื้อนี้บ่
แม่น
ตอนคุมื้อนี่ก็แบบว่าขายเลขไปนำแบบนั้นแหละ
โอ้ ขายเลขบ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาบ่
บ่
บ่มีผู้พาเฮ็ด
บ่บ่มีผู้พาเฮ็ด
อือ ตั้งแต่อ่า
อืม
ผัวเสียไปก็บ่ได้เฮ็ดเลยบ่
บ่บ่ได้เฮ็ดเลยแต่ผัวเสียแม่นๆ
สิบกว่าปีนะ โอ้
บ่ได้เฮ็ดเลย
โดย อ่า ทางเอื้อยก็โสดมาถือว่าโดนเนาะ สาว
โดย
อ่า แม่น้องปามี่ เอื้อยก็บ่ได้คิดแบบว่าอยากมีหยังบ่แต่ก่อนน่ะหรือว่าจั่งใด
ก็คิดอยากมีอยู่หั้นแต่มันก็ บ่มีผู้ใดสิว่าพอเข้ามาหาอิหยังหั้นน่ะก็คิดอยากได้อยู่
มีแต่ ลมลมกันบ่
แม่นมีแต่มันลมไปแบบนั้นหั้นน่ะ
ลมแล้วก็จากกันติ
จากกันไปแบบนั้นหั้นน่ะ
อ๋อ
แต่แต่ก็เคยมีแบบมีผู้มาโอ้มาลมกับเอื้อยอยู่แม่นบ่
มีอยู่มาโอบมาลมนะมีอยู่
เออ แต่ว่าแต่ว่าบ่มีคนที่จะมาจริงใจกับเอื้อยประมาณนี้เนาะ
บ่บ่มีอื้อบ่มีเลย
อืม
บ่มีผู้ว่าสิมาจริงใจนำหั้นน่ะ
ก็คือเอื้อยนี่ อ่า เฮ็ดอาชีพขายเลขมันก็กุ้มอยู่กุ้มกินอยู่บ่เอ่ย
แม่น คือเดี๋ยวนี้ช่วงนี้ก็บ่ได้
บ่ได้บ่
บ่ได้ช่วงนี้ก็จะว่าก็จะได้
มันพอแต่ได้ซื้อกิน
พอจะได้ซื้อกินช่วงนี้บ่ได้
อ๋อ
แต่ซื้อกิน
บัดข้าวน้ำเดะซะเอื้อย
ข้าวน้ำก็ซื้อ
เอาเงินขายเลขนี่บ่
หาเงินแม่นแม่น
อืม มันก็
ซื้อกิน
ขายเลขเนาะมันสิได้ส่ำใดเอ่ยมัน
อืม มันบ่ได้หยังวะ
อาศัยว่าเงินเดือนลูกชายนำบ่หรือว่าจั่งใด
อืม เงินเดือนลูกชายก็บางเดือนได้รับก็เพิ่นก็ให้แม่คือกันลูกชายก็อืม
เพราะว่าข้าวก็แพงนะ
แม่น แม่ลำบากสุดแหละตอนนี้หา
ก็คือว่าอ่า
หาเงินก็บ่ได้
ทางเอื้อยนี่มีไร่มีนาอยู่บ่
ให้น้ำพ่อเฒ่าแม่เฒ่านี่แหละในเรือนนี่แหละมี
แบบว่าให้คนอื่นเฮ็ดแบบ
ของแม่เฒ่าแม่เฒ่าน้องเฮ็ด
อ๋อแล้วเพิ่นเอาข้าวให้พอได้กินแบบนี้บ่โอ้
แม่นพอได้กินแม่น
โดย
อืม
ก็อาจจะนี่แหละอาจสิช่วยบรรเทาแบ่ง
อืม
สรุปแล้วแบบว่าเอื้อยเพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดนาเนาะ
เบาเนาะ
อืม
แบบว่าพี่น้องให้กินแหน่ซื้อ
แม่น
อืม
กินแหน่ประมาณนี้นะคะ
เออ
โดย
น้องเด้เป็นผู้เฮ็ดนา
อ่าเจ้าก็มีน้องบ่
มีแหละน้อง
อ่า
พี่น้องเจ้าก็จักคนล่ะเอื้อย
หกคนละเจ็ด อัน
เจ็ด
น้องบ่ทั้งมวลเจ็ดคน
อ๋อ
เอื้อยนี่แม่นลูกสาวหล้าบ่หรือ
บ่ได้กกได้
ลูกกกหมู่
แม่น
อ๋อลูกสาวกกเนาะ
อ๋อ
อ่า
โดยโดย
กก เป็นผู้กกหมู่แหละอันนี้
ผู้กกก็ยังงามอยู่เพิ่นก็เนาะขนาด
เป็นผู้กก
อายุอันเท่าใดก็สี่สิบ
น้องหลายคนเด้อ
สี่ห้าเออ
เจ็ดบ่ สี่สิบห้าเนาะ
สี่สิบห้าปี
สี่สิบห้าก็ยังแจ๋วพู้นนะ
แม่น
สามเอ้ยสี่สิบห้ายังแจ๋ว
เพิ่นเป็นคนหุ่นดีเด้เพิ่น
อืม
บ่แม่นคนอ้วนเนาะ
โดย อ่าทางเอื้อยนี่พร้อมอยู่บ่แบบว่าแจกช่องทางการติดต่อให้พวกอ่าพวกเราหรือว่า เอฟ ซี ผู้เพิ่นเข้ามารับชมคลิปหั้นนะ
พร้อมพร้อมแต่
พร้อมเนาะ อ่าขอเบิ่ง Facebook เอื้อยหน่อยเด้อ
อืม
โอเคเนาะพี่น้อง
เป็นมื้อเดียวเลยบ่
อืม
อันนี้ก็คือเฟซของเอื้อยน้อยเพิ่นเนาะ
เป็นมื้อเดียวนะเป็นบ่ได้ดนซ้ำนะ
อืม
เอฟซีอยากได้ก็
คันว่าดนนี่ปิ้นได้ปัวก็ว่าแน่
อยู่ในช่องแม่น้อง
หัก
เป็นกะทันหันเลยนะ
ปามี่นี่แหละเนาะ
หมอเพิ่นก็บ่รู้เลย
โดย
หมอบ่รู้สาเหตุหยังเลยแล้วก็บ่บอกอีกว่าเป็นหยังบ่บอกเลย้
บ่ว่าอาการ โอ ไปโรงหมอแถวใดโรงหมอแขวงบ่
ว่าเป็นหยัง โรงหมอเมืองนี่ ได้แล้วก็ไปส่งโรงหมอแขวง
อืม
แบบเป็นกะทันหันนะเนาะ
เป็นกะทันหัน
หากะเสียหากะเสียได้ปีหนึ่งบ่
ก็ครบปีละเดือนสิบเอ็ดนี่เนาะ
โอ้
เดือนสิบเอ็ดนี่
โดย
อืม
ใจหายนำเอื้อยเพิ่นเนาะ
อืม
ลูกกำลังอ่าเป็นตารักตาแพง
สิบสี่ปีว่าลูกชายหล่า
จั่งใดก็สู้สู้เนาะเอื้อยผัวเสียผัว
สิบ่จักแนวสิอยู่ผัวเสียแล้วมาใส่ลูกอีก
แม่นเนาะ
บ่จักแนวเลย
แม่นแม่นแม่น
จักแนวสิอยู่
ใจนี่บ่เป็นตาเอา
ป่วงโอ๊ย
เนาะเอื้อย
ป่วงตาได้บิดถึงแต่ป่วงเลาะอยู่บ่ได้อยู่เรือน
อืม
แม่นเพราะว่าเราอยู่เราก็สิคิดหลาย
อืม เข้ามาเรือนแล้วคิดเด้
คิดเพราะว่าบางทีภาพลูกเต้า
อืม อืม
มันติดหูติดตาเดะ
อ้าวขนาดเราอั่น
อืม
เรามาเห็นนี่เราก็ยังคิดนำเอื้อยเพิ่นนะ
แม่น
เข้ามาเรือนนี่ก็เห็นได้ลูกนอนนั่งอยู่บ่อนกินข้าวกินน้ำเข้ามาเรือนนี่ได้
แม่น แม่นแม่นแม่น มันภาพติดตาเนาะเราผัด
แม่น
อาภาพติดตา
ออกไปข้างนอกผัดพอได้แบบวะวายแหน่ประมาณ
อืม คันได้ออกไปทางนอกนั่งเล่นนำหมู่นำคู่แล้วช่วงไปแหน่
แม่นพอวะพอวาย
คันเข้ากลับเข้ามาเรือนแล้ว
โรคอันนี้ก็จักแม่นโรคอิหยัง
ก็เข้าใจอยู่
อืม
เนาะคือว่าไววาคือว่าจั่งใด
มันบ่รู้ ลูกชายกกจนร้ายแม่ผู้ร้ายเห็นแม่นั่งร้องนั่งไห้อยู่เด้ดึกดื่นเที่ยงคืนก็แม่ไห้อยู่เด้
อืม
เวลานั้นมันเป็นช่วงเราแบบ
อืม อืม
ทำใจแบบหลายหลายอย่างเนาะมันก็
อ่ะ
ต้องต้องใช้เวลาแหน่ประมาณ
ดึกดื่นเที่ยงคืนก็นั่งไห้ลุกมานั่งไห้เลาะเรือนอยู่เด้ลูกชายจนร้ายลูกชายผู้ใหญ่
อืม ถ้าเว้าง่ายง่ายก็ส่ำเป็นบ้าไปเลยนะเนาะเอื้อยบ่ว่าไผได้นี่เนาะ
เป็นบ้า
บ่ว่าไผได้ถูกไผก็แบบรับแบบ
อืม
เว้าง่ายง่ายก็ตั้งหลักตั้งตัวบ่ทันเนาะ
ภาพติดตาอยู่นะทุกมื้อนี่ก็อยู่หั่นก็ อยากเป็นจั่งใดโดนไปก็ยังอันนั้นอยู่
โดยโดย บ่มีวันลืมเนาะ
คิดฮอด
อื้อบ่มีวันลืมเลยนะ
บ่อีกอย่างก็เพิ่นก็ยังน้อยยังหนุ่มเนาะ
อือ
แม่นแล้วแบบเพิ่น
เพิ่นก็ เพิ่นอายุยังบ่หลาย
บ่ได้มีอาการหยังแจ้งเตือนเลย
บ่
บ่แม่นถูกของถูกหยังบ่
จักก็บ่รู้จักหยังจักถือของจักหยัง
เพิ่นก็บ่ได้ไปทางใดล่ะว่าอยู่ในบ้านในเมืองนี่ล่ะว่า
บ่ได้ไปไสอยู่แต่ในเรือนนี่
อืม
บ่ได้ไปไสเลย
แปลกเนาะโรคนี้เนาะ
อือ
แม่นแม่น
คือว่าไปหาหมอก็บ่รู้หยังเลย
มันมันไวเกินเนาะ
อืม ไวเกินหั้นนะแล้วทำใจบ่ได้เลย
แม่น
อืมแม่นแม่น
หยังว่า
เป็นไผก็คือกันเอื้อย
แม่น
อือ
จั่งใดก็สู้สู้เอื้อย
แม่น
พวก
มันนั่น
เป็น
อ่า
แหละยังว่าสู้ไปอยู่
กำลังใจให้เนาะ
แม่น
นี่ทุกมื้อนี่ยังว่า
แม่น้องปามี่กับน้องสายค่ะ
แม่น พวกเราเป็นกำลังใจให้เอื้อยเนาะ
อืม
จั่งใดก็สู้ไปนำกัน
แม่นแม่น
สู้ไปอยู่ในทุกมื้อนี่แหละ
สู้อยู่ไปเพื่อเพื่อคนที่ยังอยู่
อันนั้นแหละยังว่าอยู่
แม่น
โอ้ มาหลังจากที่มา
สู้ไป
อ่า โอ้ลมกับเอื้อยเพิ่นได้รู้เรื่องราวของเพิ่นนี่ เป็นตาเห็นอกเห็นใจเพิ่นแรงเนาะ
อืม
แม่น้องปามิ
โดย
ทางเราก็สงสารเอื้อยเพิ่นเหลือเกินเนาะที่มาจากลูก อ่า จากผัวไปแล้วผัดลูกก็ยังจากไปอีกเนาะ
อืม จะเออแม่นจากผัวแล้วมาจากลูกจากลูกแฮงบ่จักแนวจากผัวไปแบบหนึ่งมาจากลูกอีกไปอีกบ่จักแนวสิเว้าสิอยู่พู้นแหละ
โดย จั่งใดก็สู้สู้เอื้อยบ่ให้คิดหลายเนาะ ทางเราเป็นกำลังใจให้แหละเนาะ ทาง อ่า สาวสายกับสาวพิณก็มา อ่า รบกวนทางเอื้อยก็โดนแล้วเนาะพอสมควร
แม่น
อืม
แล้วก็ทางเราสองคนก็ขอบใจเอื้อยหลายๆเนาะที่มา
อืม
สละเสียเวลาเนาะ
แม่นมานั่ง
ขอบใจคือกันนั่นแหละ
โดย
มานั่งโอ้ลมนำ
อืม
โดย
จั่งใดก็ขอให้เอื้อยพ้อรักแท้ไวไว พ้อคนที่จริงใจเข้ามาในชีวิตเนาะ
อืม
เข้ามาเติมเต็ม
แล้วก็คนที่ดีเนาะ
แม่นแม่น
สิ่งที่ขาดหายไปเนาะ
โดย
เอื้อยพบพ้อคนที่รักแท้และรับเราได้ในทุกสิ่งทุกอย่างเนาะเอื้อย
แม่นแม่นฮักเราได้ทุกสิ่งทุกอย่างขอคนที่ฮักฮักเราและรับเราได้ทุกสิ่งทุกอย่าง
โดยแล้วก็ แม่น
ก็คนนี่แหละ
โดย
มีแต่ให้เอื้อยสู้ต่อไปเนาะ
ใจ
โดย ทางแม่น้องปามี่กับน้องสายก็เป็นกำลังใจให้เอื้อยเพิ่นเนาะ
แม่น
ให้ผ่านพ้นกับสิ่งที่ว่า มันสับสนในชีวิตและร่างกายเราแหละเนาะ ความคิดหรือว่าอิหยังหลายหลายอย่าง
โดยทางเราสองคนก็สิได้จบคลิปลงเพียงเท่านี้เนาะ
โดย
โดยสบาย
โดย
ขอบใจ
ดีเด้อ
สบายดีเอื้อย
ขอบใจขอบใจ อืม
โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องหลังจากที่แม่น้องปามี่ได้ไปโอ้ไปลมกับเอื้อยราตรีเพิ่นแล้ว การชีวิตเป็นอยู่ของเพิ่นเป็นแนวใด ก็ทางเราก็ได้รับรู้กันแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง แม่น้องปามี่ก็ไปคุยกับเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แม่น้องปามี่ก็คงสิได้ขอลาคลิปลงแล้วเนาะพี่น้อง ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่น้องปามี่ได้เด้อเนาะพ่อแม่พี่น้อง สมมุติว่า คันว่าแม่น้องปามี่ เว้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเนาะ เพราะว่าแม่น้องปามี่ก็ยังบ่ทันเก่งปานใดเนาะพ่อแม่พี่น้อง แม่น้องปามี่ก็เปิดช่องใหม่ขอฝากพ่อแม่พี่น้อง ติดตามกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อเนาะก็ขอขอบคุณ ขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย ที่คอยติดตามแม่น้องปามี่มาเนาะ ชม ติดตาม เบิ่งคลิปชมคลิปของแม่น้องปามี่ จนจบเนาะ โอเคแม่น้องปามี่ก็บ่เว้าหลายยายห่างเนาะพี่น้อง ก็สิขอลาพ่อแม่พี่น้อง ลงเพียงเท่านี้เนาะโอเคสบายดี